เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ นี่ตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาทำแบบนี้กันปุ๊บอ่านี่ผมใช้ keyword หนึ่ง keyword หนึ่งก่อน เสร็จแล้วผมจะไปเรียก flex ออกมา ซึ่ง flex ตัวนี้แหละนี่ผมจะพาเพื่อนทำ flex ตัวนี้กัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำ flex message กันครับ เป็นแบบ carousel นะครับ มันสามารถเลื่อนๆข้างๆได้ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำให้ว่าเวลาหลักการในการทำแบบนี้นะครับ เวลาเราสร้าง flex เนี่ย เราจะออกแบบยังไงแล้วก็ช่วยใช้การทำงานแบบไหนให้การออกแบบ flex ตรงนี้ให้เร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะ นี่ตัวอย่างตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาทำแบบนี้กันปุ๊บ อ่า นี่ผมใช้ keyword หนึ่ง keyword หนึ่งก่อน เสร็จแล้วผมจะไปเรียก flex ออกมา ซึ่ง flex ตัวนี้แหละ นี่ผมจะพาเพื่อนทำ flex ตัวนี้กัน ใน สี่บล็อกเลยนะ ก็จะเป็นอารมณ์นี้เลยนะ สังเกตดูนะครับบล็อกตัวนี้สามารถคลิกเข้าไปได้ด้วย พอคลิกเข้าไปก็สามารถเป็นลิงก์ ยู อาร์ แอล เข้าไปนั่นเอง ก็คือตัวที่แบบผมเอาลิงก์นะ ใส่เข้าไปใน flex แล้วสามารถเลื่อนแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันครับว่าสร้างยังไงไปเลย
จากที่เมื่อเห็นเมื่อสักครู่นี้เนาะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำกันยังไงนะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Flex Simulator นะ เราก็เข้ามา New นะ แต่ที่เราเห็นเป็น Carousel นะครับ ก็คือเราเลือกมาที่ New เนี่ย มันจะมี สอง แบบนะ เป็น Bubble แล้วก็ Carousel นะครับ เราก็เลือกเป็นแบบ Carousel ไป แต่เราก็เคลียร์อันนี้ทิ้งไปอันนึง ตรงกลางนะ เห็นป่ะมันจะมีบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะ เราก็เคลียร์บล็อกแรกทิ้งไปก่อน คราวนี้เราก็มาลองดูนะว่าไอตัวแบบบล็อกเนี่ย เราทำยังไงนะ จากในภาพที่เห็นตัวอย่างเนี่ย ผมแน่ใจเลยว่าไอ้ตรงข้างบนนี้มันคือฮีโร่แน่นอน อ่าเราก็ใส่ image ไปก่อน แต่ขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน คราวนี้เราก็มาลองต่อจากนั้นครับ ก็ดูว่าเขาใช้ตัว body ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ text นะ text สองส่วน โอเค เราก็สร้าง text มาเลย สอง ส่วนครับ text แรกปึ้งใส่ให้เป็นตัวหนาหน่อย นี่ แล้วก็ลองปรับขนาดไซส์ดูนะ ไซส์สัก เอ็กซ์ แอล นะ ก็คงน่าจะพอดีนะ หรือถ้าเล็กกว่านั้นก็เป็น แอล จี คงไม่น่าใช่นะครับ อ่ะ เอ็กซ์ แอล แล้วกัน อ่า ขนาดได้ เอ็กซ์ แอล เสร็จปุ๊บ คราวนี้ถัดมาเราก็สร้างโครงสร้างไปก่อน ใส่เทคไปสักตัวหนึ่ง ปึ้ง อ่า อันนี้ก็ดูจากระยะแล้วก็คงน่าจะพอๆกันประมาณนี้ หรือไม่ก็เพิ่ม margin อีกนิดนึงให้มีระยะห่างหน่อย ให้มีระยะระยะห่างระหว่าง เอ่อ เมื่อกี้ผมไปกดอันไหน อ่า ผิดผิดผิด ลบไป นี่เราต้องติ๊กมาที่ตัวตัว text นี่นะครับ ตรง hello world อันล่างบางๆเนี่ยเราก็ใส่ margin ให้มีระยะห่างนิดนึง โชว์อ่าโอเค พอเราดูแล้วเนาะได้ระยะห่างเสร็จแล้ว ไอขนาดรูปเนี่ย มันจะเป็นแบบแนวนอนอ่าแนวนอนเนี่ยเราก็ใส่ size full ไปก่อน เพื่อให้ภาพมันออกมาเต็มๆ จากนั้นเราค่อยปรับขนาดนะว่าขนาดเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมใส่เป็นภาพแบบ cover แล้วกันให้ภาพมันล้นกรอบออกมา ดูจากลักษณะแล้วนะครับ ที่ทำก็คือน่าจะ สิบเก้าต่อเก้า อ่า นี่ คลิกมา อ่า นะครับ เริ่มแล้วนะ สิบเก้าต่อเก้า แล้ว พอเราทำได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาดูสีนะครับว่าสีเนี่ยเราจะใช้สีแบบไหน ซึ่งตัวที่เป็น อ่า Hello World อันแรกนะ ที่เป็นแบบตัวหนาๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นสีดำแหละ ก็สีตามนี้แหละ ส่วนตัวเทาๆตรงนี้นะครับ ก็ใช้ขนาดนะครับ ตัวสีก็เลือกตามที่ต้องการได้เลย ผมใช้เป็นตัว ดี ซี ดี ซี ดี ซี แล้วกัน ปึ้ง เทาไหมอ๋อ เทาไปนะ อ่ะ ถ้างั้น เอาประมาณ แปดเก้า แปด เก้าแปด ดีกว่า เก้าแปด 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 นี่ อ่ะ โอเค ก็จะเวเวนี้ พอเราได้สีที่เราต้องการแล้วนะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะทำยังไงต่อ เราก็ไปดูที่เรื่องของตัวแถบด้านล่าง คิดว่าต้องเป็น footer แน่นอน นี่ footer นะ ถ้าเราดูจากในแบบที่เราเอามาดูเมื่อสักครู่นี้จะถูกแบ่งออกเป็นสอง part การแบ่งออกเป็นสอง part ที่เป็นแนวนอนนะ เราก็จะต้องสร้างบล็อกขึ้นมาก่อน พอบล็อกเสร็จแล้วนะครับ ตรงกลางนี้เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นแนวตั้ง เราปรับให้เป็นแนวนอนซะ นี่ เราก็ปรับให้เป็นแนวนอน พอปรับเป็นแนวนอนเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่าด้านซ้ายจะเป็นข้อความ ด้านขวาก็เป็นข้อความเหมือนกัน ซึ่งด้านขวามีข้อความเป็นสีด้วย อ่า วิธีการนะครับ เราก็คือเอาเมาส์เนี่ยแหละมาคลิกอยู่ตรงที่แถบไฮไลท์ตรงนี้นะ ให้เราเข้ามากดเครื่องหมายบวกอีกทีหนึ่ง ให้เราสร้างบล็อกมาเลย ปึ้งหนึ่งบล็อก แล้วก็สร้างบล็อกมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับ ไอตัวบล็อกเนี่ยก็เปรียบเสมือนการร่างด้วยดินสอนั่นแหละ จากนั้นเราลองใส่เทคเข้าไปก่อน ขำๆดูก่อนนะ ตึ้ง อ่า hello world นี่เราได้แล้ว แล้วข้างๆนี้เราก็ลองใส่เทคเข้าไปอีกทีในบล็อกที่สองนะครับ ด้านล่าง ปั๊บ เข้ามาเห็นไหมครับ เราจะเริ่มได้สองส่วนแล้ว จากนั้นเราก็ให้ข้อความนี้นะครับ ไปอยู่ตรงกลาง นี่ แล้วก็ด้านขวามือนะ เราก็มาเลื่อนเลย ให้อยู่ที่ center อ่า เราได้ข้อความแล้ว คราวนี้เราก็ค่อยถึงค่อยมาเขียนนะครับ ว่าเราจะจะเขียนว่าอะไรก็เขียนข้อความตามใจชอบเราได้เลยนะ อย่างนี้เลย สมมติว่า อ่า อันนี้ก็เป็น เอามา อันนี้ นี่ นี่ อันนี้กาแฟ กาแฟ กาแฟถ้วยโปรด นี่ ประมาณนี้ สีเทาๆนี้ก็ วิธีการ คือดื่ม เนี่ย จริงๆมันก็แล้วแต่เพื่อนๆนะเอาจะเขียนอะไรก็ได้ตามใจชอบได้เลยนะครับส่วนถ้าตัวที่เป็นเหมือนแบบ ตัว title นะอยากจะให้มันมีความยาวมากขึ้นก็เปลี่ยน wrap ตรงนี้นะครับเป็น true เราจะได้ไม่ต้องไปเจอแบบจุดๆนะอยากถ้าอยากจะให้ความยาวของตัวอักษรเยอะขึ้นตรง wrap นี้ก็เปลี่ยนเป็น true ซะ อ่าคราวนี้เรามาดูต่อจากที่เมื่อกี้เราออกแบบกันไปแล้วนะด้านซ้ายที่เราพิมพ์ว่าที่เราเห็นกันว่าดูรายการนะตรงนี้เราก็พิมพ์ธรรมดาเนี่ยแหละมันก็เป็นแค่ข้อความเทคธรรมดานี่ดูดูรายการ นี่ดูรายการเพิ่มเติมอ่ะเพิ่มเติมประมาณนี้ ปึ๊กโอเคเราก็ได้ตาม สิ่งที่เราต้องการและคราวนี้ เวลาที่เราอยากจะได้สี เราก็ไปดูนะครับว่าสีเนี่ยสีฐานสิบหกของเราเนี่ยเราหาสีจากตรงไหนเข้ามาที่ Google ธรรมดานี่แหละ พิมพ์ไปเลย Google นะ อ่ะ google dot com พอตอนที่เราหานะเราก็ใช้เขียนว่าอ่า โค้ดอ่า code color ธรรมดาเนี่ยโค้ดสีเนี่ย code color อืม อ่านี่ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็คลิกเข้ามาเลยนะเราก็จะเห็นแบบสีที่เราต้องการตาม รูปแบบนะเราก็ดูเลยว่าเราอยากได้เฉดสีประมาณไหนเราก็เลือกเลือกลากตามใจชอบที่เราต้องการได้เลย สมมุติว่าผมใช้สี สีของเขานะมันจะเป็นที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้จะออกแนวแนวแนวเหลืองๆหน่อยอ่ะตรงนี้ นี่แหละตรงข้างบนนี้นะครับที่เขียนว่า sharp เนี่ยแล้วก็ตามด้วยตัวอักษรนี่คือสีฐานสิบหกนะ คลิกเลย Copy พอ Copy เสร็จแล้วนะเรากลับมาที่เฟกเรา เราก็ทำให้ตัวบล็อกนะครับทั้งบล็อกทั้งหมดเลยเนี่ยให้มันมีสีโดยการใส่ background เข้าไป พอใส่ background เสร็จปุ๊บเห็นไหมครับเราจะได้สีขึ้นมาแล้ว คราวนี้เราก็ทำให้ตัวอักษรมันเข้มนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นตัวอักษรความหนานะครับเป็น ตัวเข้ม พอเข้มเสร็จแล้วเนี่ยตรงมุมนะครับตรงสีพื้นเนี่ยอยากให้มีมุมโค้งมุมอะไรนิดนึงให้มันดูแบบมนๆหน่อยนะเราก็ลงมาที่ corner นี่เลยนะ ติ๊กมาสักประมาณ เอ็ม ดี ก็ได้จะให้มันมนขนาดไหนเอาตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนี่เป็นไง เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเนาะจากเมื่อกี้ที่เราเห็นภาพตัวอย่างไปนั่นก็คือคลิกนั่นเอง เราก็ใส่คลิกลงไป แล้วเราดูว่าพอคลิกเสร็จแล้วนะ อยากให้คลิกนั้นมี action ด้วยนี่เราก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลยแล้วก็มาเปลี่ยน action ให้เป็น ยู อาร์ ไอ ใส่เว็บไซต์ที่เราต้องการเข้าไปนะครับอย่างสมมติว่าผมใส่เป็น google dot com เข้าไปแล้ว ประมาณนี้นี่ก็เท่านี้แหละพอเราใส่ได้เสร็จปุ๊บอ่าเรายังเหลืออะไรเหลือตรง body นะครับที่เราเห็นภาพตัวอย่างนะ body มันก็จะมีสีที่แบบออกแนวเทาๆหน่อยแล้วก็คลิกที่บล็อกตัวนี้เลยนะครับใต้ body มาก็เป็น บล็อกนี่แหละ แล้วก็ไปเอาเลยครับ หาสีเทาๆที่เราดูแล้วน่าจะ โอเคสุดอ่ะสมมติว่าผมจิ้มมาประมาณนี้ ผมก็ได้แล้วเนี่ย sharp F ศูนย์ E E อะไรประมาณนี้นะ เราก็ได้มาเอาโค้ดสีฐานสิบหกเนี่ยแหละมาใส่ พอมาใส่เห็นไหมครับ เราก็จะได้มิตินี้ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นมันเป็น carousel นะ ที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ย แล้วเราอยากจะสร้างบล็อกถัดไปนะ แค่เอาเมาส์มาคลิกที่ Bubble นะครับ แล้วก็มาที่อักษรนี่เครื่องมือเนี่ยข้างบนเนี่ยตรง Tool นะ เครื่องมือที่มันเรียกว่า Copy เนี่ยแหละ นี่เห็นไหมครับ พอเราคลิก Copy ปุ๊บมันก็จะขึ้นโชว์ว่า Copy แหละ คลิกคำว่า carousel ไป เสร็จแล้วกดวาง นี่ข้างบนนะ ตรงนี้ toolbar เนี่ย วางลงไปปึ้งเห็นไหมฮะ เราก็จะได้ถึงสองบล็อกขึ้นมาแล้ว เราอยากได้กี่บล็อกเราก็ทำเพิ่มไปได้เลยสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อก เราก็ดูจากโค้ดนะเนี่ยหนึ่งบล็อก อ่ะผมย่อหุบเข้าก่อนหนึ่งบล็อกสองบล็อกสามบล็อกสี่บล็อกเนี่ยแหละครับ เราก็จะได้สี่บล็อกตามที่เราต้องการแหละ จากนั้นก็จบเลย เราทำทุกอย่างไปออกแบบเขียนทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยเหมือนเมื่อสักครู่ที่ผมทำตัวอย่างหนึ่งบล็อกมาก่อนเนาะ แล้วพอบล็อกที่สองเนี่ยเราก็เข้าไปแก้ไขข้อความเข้าไปแก้ไขเทค อะไรก็ได้ แต่เราได้โครงสร้างมาแล้วเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นเราถึงค่อยเอาเนี่ยโค้ด JSON เนี่ยแหละที่ได้มานะ โชะนี่ประมาณนี้ แล้วเราถึงค่อยเอาโค้ด JSON เนี่ยนะไปใส่ตาม รูปแบบที่เราทำ Flex ออกมาได้เลยนะ ไม่ว่าเพื่อนจะทำผ่าน Dialogflow จะทำผ่าน การเขียนด้วย เอช ที ที พี request นะ หรือเป็นการเขียนโค้ดเพียวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเอาไปใส่ได้ หรือจะทำผ่าน Google Script ก็เอาโค้ด JSON เนี่ยไปใส่ได้เลยตามที่เราออกแบบนะครับ แต่เราต้องใส่ใน Flex ที่ถูกต้องนะ ก็คือมีส่วนหัวส่วนท้ายอะไรให้เรียบร้อยก่อน จะได้รูปแบบแบบนี้ตามมาเลย เป็นไงครับ ในการออกแบบ Flex จริงๆไม่ได้ยากนะ ในการออกแบบ Carousel เนี่ย เพียงแค่ วางโครงใน bubble แรกให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วที่เหลือเราก็ใช้ Copy ตึ๊ดๆๆๆวางออกมาเลย เป็นไง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานนะครับ ลองฝึกฝนตรงนี้ดู ถ้าทำบ่อยๆ เราจะเข้าใจเลยการออกแบบ Flex ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็หวังว่านะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์แหละนะ อ่ะ ผมขอ stop ไปเท่านี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไป ดูข้อสรุปกัน
เป็นไงบ้างครับในการทำ Flex จริงๆแล้วไม่ยากใช่ไหมพอเราเห็นหลักการทำนะวิธีการทำมันก็จะทำการลดขั้นตอนไปได้เยอะพอเราสร้างบล็อกได้หนึ่งบล็อกเนี่ยอีกสามบล็อกก็จะแบบแค่ copy วางวางวางแล้วเราก็ไปแก้ไขเทคเท่านั้นเองเป็นไงง่ายไหมจริงๆไม่ได้ยากอย่างที่แบบหลายๆคนคิดนะครับในการทำบล็อกเยอะๆตรงนี้แหละยากจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่ยากกราฟิกกับการที่วางออกแบบเท่านั้นเองนะที่เหลือเราก็ไปลองเล่นดูไปลองฝึกบ่อยๆนะในการทำ Flex Simulator นะ Flex Message นี่แหละที่ทำผ่าน Simulator แล้วเราก็เอาโค้ดเนี่ยไปใช้งาน ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยกันนะครับ เรามีเทคนิคอีกมากมายนะ อย่าลืมและอย่าพลาดติดตามของช่องเราด้วย ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ยังไงฝากด้วยนะในปีนี้เราจะมีอะไรที่แบบว้าวกว่าเดิมในของ จากเดิมที่เราเคยมีอยู่แล้ว มันจะเจ๋งไปกว่านี้อีกครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ฝากไว้ด้วยแล้วกันช่องนี้ iton5 วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ